ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันประจำวันที่ สี่ ธันวาคมครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าดับเครื่องชนทัพทั้งโต้ทันควันครับที่ทำเอาเขมรกับไทยต่างต้องใช้หลักฐานพร้อมกับมีการลงดาบปรับแผนซื้ออาวุธเพื่อจัดหนักเขมรโดยเฉพาะเรียกว่ามีหวั่นไส้กันเลยทีเดียวครับ ซึ่งก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งที่เรายื่นคำขาดออกไปห้ามรุกล้ำห้ามย่ำยีแล้วก็ห้ามทำลายเกียรติภูมิงานนี้ก็ยังคงรอจัดหนักเขมรเหมือนเดิม ซึ่งเขมรก็ยังมีตอบโต้มาแบบทันท่วงทีเหมือนกัน พักครับแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยเขมรก็ตอบโต้มาหนักเลยกับสงครามข่าวที่เหมือนจะปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่งกับมาริโซเจตาโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับ มาเริ่มจากอัปเดตล่าสุดกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนนะครับผมจะไล่เรียงมาจากบริเวณในพื้นที่เลยก็มีคลิปแล้วก็ภาพออกมานะครับกลายเป็นว่าตอนนี้ครับเขมรเองก็มีการปรับปรุงฐานที่มั่นบริเวณปราสาทเขาพระวิหารในเขตอำเภอจอมกระสานจังหวัดพระวิหารของเขมรเองซึ่งตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขมรเองแต่ละจุดครับจะมีแต่ทหารใหม่ที่เพิ่งฝึกจบมาเพิ่งบรรจุจบมาแล้วก็มาประจำการในแต่ละจุด ส่วนทหารบ้านของเขมรเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพบไม่ค่อยเจอแล้วนะครับก็มีแต่ทหารใหม่ที่จะออกมาทำคอนเทนต์กันบริเวณในพื้นที่ตามแนว ชายแดนหรือว่าในฐานที่มั่นเองพร้อมกับการลาดตระเวนอะไรต่างๆเนี่ยเขมรก็จะมีแต่เด็กใหม่มากกว่าซึ่งก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าพื้นที่ที่เอาทหารเฒ่าหรือว่าทหารที่แก่ๆเนี่ยเอาไปไว้ตรงไหนนะครับเอาไปไว้ในแนวหน้าหรือว่าจะส่งไปแนวหลังหรือเปล่ากับฮุนเซนแต่ตอนนี้เท่าที่ดูเองเขมรก็ยังห้าวไม่เลิกนะครับยังมีการยุยุก่อกวนเราอยู่ตลอดทั้งแนวก็เรียกว่าเราเองก็ยังไปไหนไม่ได้เหมือนกันนะครับยังห่วงหน้าห่วงหลังอยู่เพราะเขมรก็จ้องจะขยับมาจ้องจะขึ้นเนินสูงอยู่ตลอดพอจุดไหนที่เขมรเดินแล้วตระเวนแล้วไม่เจอทหาร ไทยเราเนี่ยแล้วมันเป็นจุดสูงจุดที่พอจะตั้งทหารที่มั่นได้เขมรก็จะพยายามเข้ามาในพื้นที่ตรงนั้นก็เลยทำให้ล่าสุดครับฝั่งนายกไทยเราก็ได้ตั้งสี่กฎเหล็กกรอบอธิปไตยของประเทศไทยออกมาโดยตั้งมาเพื่อเผชิญหน้ากับเขมรโดยเฉพาะนะครับ ข้อแรกก็คือห้ามลุกล้ำห้ามย่ำยีห้ามทำลายเกียรติภูมิแล้วก็ห้ามคนไทยโดนทำร้ายนี่คือสี่กฎเหล็กที่เราบอกว่าเขมรถ้าเกิดคุณพลาดมาข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยเราจะตอบโต้ทันทีแล้วยังมีประกอบกับงานนี้กระอักกระอ่วนอีกแล้วนะครับเพราะเสนาธิการทหารบกเนี่ยได้มีรายงานเพิ่มเติมออกมาครับว่าจะต้องปรับแผนในการซื้อยุทโธปกรณ์หรือว่าอาวุธให้สอดรับกับสถานการณ์ไทยกัมพูชา โดยตอนนี้เนี่ยในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ การจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ของไทยเราเนี่ยอาจจะมีทั้งประเภทตั้งรับหรือว่าประเภทโจมตีเป็นหลัก ซึ่งก็ต้องดูระบบแล้วก็สถานการณ์ ตามแนวชายแดนด้วยทั้งเรื่องของอาวุธระยะไกลอาวุธระยะสั้นเนี่ยรวมถึงอาวุธที่ติดตัวกำลังพล ซึ่งเราเองเนี่ยจะมีการปรับแผนในการซื้อเพื่อเผชิญหน้ากับเขมรโดยเฉพาะและก็การป้องกันทั้งประเทศนะครับ เพราะอย่าลืมว่าชายแดนไทยเราตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นโซนภาคเหนือโซนภาคใต้โซนภาคฝั่งติดกับเขมรเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งสิ่งนะที่เราต้องระมัดระวังเป็นอย่างดี อย่างที่บอกเลยครับมีคลิปออกมาทุกวันที่เขมรพยายามยั่วยุพยายามจะเข้ามาใกล้ฐานเหมือนปั่นประสาทอยู่แบบนั้นในบริเวณแนวชายแดนซึ่งก็ต้องติดตามเฝ้าระวังกันเหมือนเดิมนะครับเอาล่ะเรามาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับมาพูดถึงสงครามข่าวสารกันบ้างก็ต้องบอกเลยว่าเขมรมีการตอบโต้เราอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะประเด็นของทุ่นระเบิดครับที่ไทยเราเนี่ยก็เคยมีสวนกลับไปกับห้วยตามาเรียที่เราเหยียบขาที่เจ็ดนั่น และครับเขมรก็มีการตอบโต้มาว่าตรงนั้นเป็นทุ่นระเบิดเก่าแล้วฉันเองก็ไม่เคยไปวางโดยล่าสุดเนี่ยทัพบกของเราก็ได้อะ ออกมาตอบโต้แบบจัดหนักจัดเต็มนะครับบอกว่าทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง เนี่ยไม่เคยพบในพื้นที่มาก่อนถ้าเกิดว่าเป็นทุ่นระเบิดเก่ามันเป็นทุ่นระเบิดใหม่โดยชัดเจน โดยก็เป็นองค์กรทุ่นระเบิดของเขมรเองนะครับ ที่ได้มีการเผยแพร่เอกสารประชาสัมพันธ์โดยมีการระบุว่าเขมรเนี่ยไม่ได้ใช้ทุ่นระเบิดนับตั้งแต่เป็นรัฐภาคีกับอนุสัญญาออตาวาแต่ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนที่พบปัจจุบันเนี่ยเป็นทุ่นระเบิดเก่าที่หลงเหลืออยู่จากสงครามในอดีตคือหน้าด้านมากนะครับแล้วกลายเป็นกองทัพบกของเราเนี่ยตอบโต้ไปชัดเจนยังไงก็ยืนยัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นทุ่นระเบิดใหม่อย่างแน่นอนครับไม่ใช่ทุ่นระเบิดเก่าเพราะทุ่นระเบิดส่วนใหญ่ที่ตรวจพบในห้วงที่ผ่านมานั้นเนี่ยล้วนเป็นทุ่นระเบิดที่เพิ่งถูกนำวางใหม่โดยฝ่ายไทยเรามีหลักฐานชัดเจนในเชิงเทคนิคแล้วก็เชิงประจักษ์รองรับอยู่แล้วนะครับสามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนว่ามันไม่ใช่ทุ่นระเบิดเก่าตามที่เขมรกล่าวอ้างมาแต่อย่างใดแล้วการที่กัมพูชาอ้างว่าทุ่นระเบิดที่ตรวจพบเนี่ยเป็นทุ่นระเบิดเก่าหรือว่าจากสงครามในอดีตถือเป็นความพยายามบ่ายเบี่ยงและกล่าวอ้างเพื่อแก้ตัวซึ่งมันไม่มีน้ำหนักเพียงพออยู่แล้วแล้วก็เป็นเหตุผลที่ฟ้า งอไม่ขึ้นโดยข้อมูลด้านยุทโธปกรณ์ของฝั่งไทยเราครับเพราะว่าในห้วงสงครามภายในกัมพูชาในอดีตเนี่ยไม่เคยมีปรากฏการนำทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง มาใช้เนื่องจากทุ่นระเบิดชนิดดังกล่าวครับก็เพิ่งถูกผลิตขึ้นเพื่อใช้งานหลังจากยุติสงครามของเขมรแล้ว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราชี้แจงออกมานะครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นเนี่ยเรามีการรายงานสำรวจแล้วก็เก็บกู้ซากทุ่นระเบิดอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนกองทัพภาคที่สองครับก็ยังพบทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง นะซึ่งก็แสดงถึงข้อเท็จจริงในเชิงประวัติศาสตร์และก็ข้อมูลรายงานเอ ลานี้เนี่ยมันขัดแย้งกับเขมรที่รายงานออกมาแก้ตัวอย่างสิ้นเชิงว่าเป็นทุ่นระเบิดเก่าจากสงครามในอดีตนี่ก็เป็นข้อมูลแรกที่เราตอบโต้เขมรแบบซัดไม่ยั้งหงายท้องกันเลยนะครับ อีกข้อมูลหนึ่งนะครับเขมรก็ยังมีการกล่าวร้ายใส่ร้ายไทยเราป้ายสีอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการโจมตีพลเรือนครับโดยใช้ ระเบิดลูกปลายบอกว่าไทยเราเนี่ยจงใจทำร้ายพลเรือนของเขมรแต่พลเรือนเขมรเนี่ยไม่ได้มีเสียชีวิตสักคนหนึ่งหรอกนะครับเป็นไทยเรานี่แหละที่พลเมืองเสียหายแล้วเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้จริงๆนะครับงานนี้กองทัพบกก็ได้มีการตอบโต้อีกเหมือนเดิม ซึ่งจากกรณีที่เขมรเนี่ยมีการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับฝั่งไทยเราเรียกว่าใส่ร้ายเลยก็ได้นะครับบอกว่าไทยเราเนี่ยใช้ระเบิดลูกปลายในการปะทะกันที่ผ่านมาและก็บอกได้ว่าแม้ว่าไทยเราจะไม่ใช่ภาคีอนุสัญญาออตตาวาว่าด้วยระเบิดลูกปลายเนี่ยแต่การใช้ระเบิดชนิดน นี้โดยเฉพาะต่อพลเรือนถือเป็นการละเมิดอย่างร้ายแรงต่อกฎหมายระหว่างประเทศ และต้องถูกประณามอย่างร้ายแรงโอโนเขมรถือว่าใส่ร้ายเราเยอะมากนะครับบอกว่าเราใช้ระเบิดลูกปลายเพื่อที่จะไปโจมตีพลเรือนแต่ว่าเรื่องนี้ดูสิ่งที่เราตอบโต้กลับไปด้วยหลักฐานข้อเท็จจริงนะครับแล้วบอกว่าเขมรนี่ยังคงใช้กลยุทธ์เผยแพร่ข้อมูลเท็จแล้วก็บิดเบือนอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับหลายกรณีที่ผ่านมาเพื่อที่จะเบี่ยงเบนประเด็นจากข้อเท็จจริงตามหลักฐานของฝ่ายไทยที่เราเองก็ยืนยันว่ากัมพูชามีการลักลอบวางทุ่นระเบิดใหม่ตามแนวพื้นที่ ชายแดนซึ่งก่อให้เกิดความสูญเสียต่อฝั่งไทยเรา และก็ขัดต่อหลักสากลอย่างร้ายแรง แล้วเราก็ยังต่อไปถึงกรณีระเบิดลูกปลายนะครับเราบอกว่าทุกการปฏิบัติของฝ่ายไทยเราครับทั้งเรื่องของการใช้อาวุธกระสุนแล้วก็วัตถุระเบิดทางทหารนั้นจะกระทำต่อเป้าหมายทางทหารอย่างเดียวอย่างเช่นสิ่งปลูกสร้างหรือว่ายานพาหนะที่เกี่ยวข้องกับการคุกคามอธิปไตยของไทยเราโดยเฉพาะการคุกคามต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินและเราเนี่ยก็จะใช้อาวุธทุกประเภทอย่างระมัดระวังรอบคอบเป็นที่สุดโดยไม่มีการมุ่งเป้าต่อที่อยู่อาศัยของพลเรือนโดยเด็ดขาดนี่ก็เป็นสิ่งที่เราโต้แย้งไปนะครับ หลายท่านอาจจะไม่รู้นะว่าระเบิดลูกปลายเนี่ยเป็นยังไงระเบิดลูกปลายครับมันก็จะเป็นระเบิดลูกๆหนึ่งนะที่ข้างในเนี่ยมีชนิดระเบิดเต็มอยู่ตรงนั้นเลยครับพอเราโจมตีเป้าหมายปั๊บเนี่ยมันก็จะเปิดออกมาแล้วกระจายอยู่เต็มพื้นที่เลยซึ่งเราก็ยืนยันว่า เราใช้เนี่ยเราใช้กับเป้าหมายทางทหารนะครับไม่ว่าจะเป็นฐานที่มั่นหรือว่ายานพาหนะต่างๆที่มุ่งจะทำร้ายไทยเราและเราเองก็ปิดท้ายไปนะครับว่าจะดำเนินการทุกขั้นตอนเลยบนพื้นฐานของข้อเท็จจริงซึ่งเป็นมาตรฐานที่นานาชาติเนี่ยเชื่อถือแล้วก็ตรวจสอบได้มากกว่าคำกล่าวอ้าง ของฝ่ายกัมพูชาที่ปราศจากหลักฐานรองรับ ก็จริงนะครับเขมรที่กล่าวอ้างมาแต่ละครั้งเนี่ยมันมีเพียงคำพูดมีเพียงแค่เอกสารที่เขียนกันขึ้นมาไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนตรงไหนเลยไม่ว่าจะเป็นการใช้ระเบิดลูกปลายหรือว่ากล่าวหาว่าไทยเราโจมตีพลเรือนแต่หลักฐานเนี่ยมันไม่มีนะครับโดยเฉพาะการข่าวเนี่ยเขมรรู้สึกว่าจะเล่นหนักเข้าทุกวันแล้วไปฟ้องเวทีโลกฟ้องนานาชาติก็เขมรเพียรพยายามต่อเราแล้วในเวทีนานาชาตินะครับคือกลโกงของเขาเนี่ยมันหลอกนานาชาติไม่ได้นะบางครั้งเนี่ยเขาก็มาดูตามธรรมเนียมตามปฏิบัติแต่สุดท้ายแล้วการจะเชื่อเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่หลักฐานเอ เหมือนเดิม คุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า บาทประหยัดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ ที Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวเดี๋ยวเรามาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ไม่แพ้กันเพราะว่ารายงานล่าสุดชัดจริงๆกับพลโทศพปรากฏว่า ยังไม่ตายนะครับยังปรากฏตัวอยู่ในพื้นที่จอมกระสานใกล้กับช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีของไทยเราโดยก็มีทั้งภาพแล้วก็คลิปออกมาครับได้มีการมอบเครื่องใช้จำเป็นแล้วก็เงินสดจำนวนหนึ่งให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่บริเวณจอมกระสานในจังหวัดพระวิหารเองซึ่งก็ห่างจากอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยเพียง ยี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นคืออย่างที่คุณผู้ชมทราบกันนะครับก็เคยมีกระแสข่าวออกมาว่าเฮ้ยพลโทสรกเนี่ยเสียชีวิตแล้วหรือเปล่าทำไมไม่ปรากฏตัวเลยตลอดโอ้โหสามเดือนที่ผ่านมาเรียกได้ว่าไม่เห็นใครเลยนะครับจนกระทั่งเมื่อวันที่สองธันวาคมเนี่ยก็เริ่มมีภาพกับปรากฏตัวมากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นรายงานล่าสุดเลยนะครับว่าเฮ้ยจะมีทีท่าอะไรหรือเปล่าเพราะว่าในพื้นที่ปฏิบัติการตามแนวชายแดนเนี่ยระยะมันก็ไม่ห่างกันมาก ยี่สิบห้า กิโลเมตรเรียกได้ว่าแทบไม่ห่างกันเลยกับอำเภอน้ำยืนช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีของไทยเราจุดนี้แหละครับจะเป็นอีกจุดหนึ่งเลยที่เราต้องระมัดระวังเป็นอย่างดีเพราะเขมรอยู่ใกล้เรามากๆหรือว่าจะเป็นช่องอานม้าที่อยู่ติดกันเลยหรือแม้แต่พื้น ที่ภูเขือครับเราเนี่ยยึดบนภูสูงข้ามได้แต่เขมรก็วางกำลังเนี่ยเต็มแนวอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน ก็เดี๋ยวยังไงต้องรอติดตามอัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับจุดที่ยังคงเฝ้าระวังและก็ตึงเครียดเนี่ยคงหนีไม่พ้นพื้นที่กองทัพภาคที่สองตลอดแนวชายแดน แต่ว่าในส่วนของเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยเขมรทรุดมากกว่าเราเยอะมากนะครับตอนนี้เหมือนจะไม่ไหวเหมือนจะแบกรับไม่ได้แล้วก็คงต้องรอติดตามอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องกันนะครับ เอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไร